ถ้าเทียบกับซีซั่นแรกซีซั่นที่สองอดหลับอดนอนดูจะสนุกกว่า <laughs> เอองี้ดีกว่าซีซั่นแรกไม่ต้องอดหลับอดนอนดูก็ได้เพราะว่ามันดูยากนะฮะมันดูเข้าใจยากแต่ว่าซีซั่นที่สองเนี่ยมันจะเป็นต้องอดหลับอดนอนดูให้มันจบไปในในตอนนั้นเลยนะครับ หนังตะลุง รีวิว เป็นซีรีส์ทาง NETFLIX ครับที่รอกันมานานนะรอกันมานานมากๆเลยนะครับเป็นซีรีส์ที่สัปดาห์ที่แล้วผมก็มารีวิวแหละแต่ว่าผมดูไปแค่ตอนเดียวนะครับก็เลยรีวิวอะไรไม่ค่อยได้อะเออก็เลยมาเออมาเต็มๆสัปดาห์นี้ดีกว่าเพราะว่าเพิ่งดูจบเร็วๆนี้นี่เองครับกับซีรีส์ชื่อว่า The Witcher นักล่าจอมอสูรครับ The Witcher นักล่าจอมอสูรนะครับดัดแปลงมาจากนิยายนะครับแล้วก็มีการดัดแปลงมาจากในเวอร์ชันของเกมด้วยเหมือนกันนะฮะในภาคนี้การเล่าเรื่องของ The Witcher เป็นไปในรูปแบบที่เข้าใจง่ายกว่าภาคก่อนนะฮะให้เราได้เห็นเส้นไทม์ไลน์ไปเลยว่ามีเส้นเดียวเล่าผ่านตัวละครสามตัวหนึ่งแกรอลแห่งเมืองริเวียครับสอง เอ่ออะไรนะชื่ออะไรนะซีรีซีรีล่าอ่าเจ้าหญิงซีรีเจ้าเจ้าหญิงซีรีล่าอ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งคือตัวของเยนนิเฟอร์ครับสามตัวละครที่เป็นสามตัวละครหลักในซีรีส์ The Witcher นะครับสามตัวละครนี้ได้โคจรมาเจอกันแล้วก็เกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ในเรื่องครับว่ามันเป็นรูปแบบไหนครับให้เราได้เห็นการเดินทางระหว่างแกรอลแล้วก็ซิรีครับในการที่จะเดินทางไปยังที่พักหรือที่ฝึก Witcher เองแล้วก็แกรอลเนี่ยฝึกให้ซิรีเนี่ยสามารถที่จะต่อสู้แล้วก็ป้องกันตัวเองได้นั่นเองพร้อมทั้งการควบคุมวิธีการควบคุมพลังของซิรีนะครับได้เยนนิเฟอร์มาช่วยสอนให้อ่าเนี่ยเรื่องราวมันมีประมาณนี้แหละแล้วก็มีตัวละครอื่นๆที่โผล่ผุดขึ้นมาเยอะมากเลยในซีรีส์ภาคนี้นะฮะโดยเฉพาะอีตอนจบเนี่ยให้เราอยากดูภาคต่อไปมันจะออกมาตอนไหนก็ไม่รู้นะเออนะฮะเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่หลายๆคนรอคอยหลายๆคนคาดหวังนะครับแต่ว่าอีตอนแรกเนี่ยผมดูแล้วผมเอะใจมากเลยว่า <laughs> เออไอตอนจบจำได้ไหมใครจำตอนจบซีซั่นแรกได้บ้างตอนจบซีซั่นแรกเนี่ยคือซิรีซิรีเจ้าหญิงซิรีเจอกับแกรอลในป่าใช่ไหมครับแล้วทั้งสองคนก็วิ่งกอดกันนะฮะทั้งสองคนวิ่งกอดกันตอนนั้นเจ้าหญิงซิรียังคิ้วไม่มีอยู่เลยนะครับจากนั้นมาช็อตต่อมาปุ๊บนะฮะขี่ม้ามาด้วยกันหรือเดินออกมาจากป่าด้วยกันนี่แหละเจ้าหญิงซิรีมีคิ้วครับมีคิ้วโผล่มาแล้วนะฮะแกรอลน่าจะน่าจะสอนเจ้าหญิงซิรีในการในการเขียนคิ้วเอาไว้นะฮะ แล้วก็เห็นพัฒนาการการเติบโตของน้องเขานะว่าน้องเขาก็โตขึ้นเยอะเลยนะเพราะระยะห่างของซีรีส์เนี่ยมันมันไม่ใช่แค่ปีเดียวไงมันประมาณปีปีกว่าๆดิเออสองปีมั้งจากซีซั่นแรกนะฮะแล้วก็แกโร่ก็ดูแก่ขึ้นเยอะดูว่า ภาคนี้นะครับให้เราได้เห็นว่าแกรอลเนี่ยเป็นพ่อคนมาเป็นมาเป็นพ่อคนเป็นผู้ดูแลมีจิตใจของมนุษย์แฝงเข้ามาให้เราได้เห็นอาจารย์ของแกรอลอย่างเวเซเมียนะครับว่าตัวของเวเซเมียเนี่ยดูแลพวกเด็กๆ Witcher อย่างไรนะครับแต่ว่าในเรื่องนี้มีการพูดเอาไว้แล้วนะครับว่าเด็กๆของ Witcher เนี่ยมันไม่ได้มีการที่จะผลิตขึ้นมาเพิ่มแล้วเพราะว่าสารที่เป็นสารสารตั้งต้นที่ใช้ในการสร้าง Witcher เผ่าเผ่า Witcher เนี่ยพวกมนุษย์ดัดแปลงพวกเนี้ยมันหมดลงไปแล้วนะฮะในภาคนี้ก็เลยก็เลยไม่ได้ก็เลยเป็นการที่จะเป็นความขัดแย้งที่อยู่ในเรื่องนะครับใครชอบภาพยนตร์เกี่ยวกับยุคกลางแบบนี้นะฮะเกี่ยวกับพวกรุ่นยุคกลางพวกช่วงของช่วงอัศวินโต๊ะกลมโลกของดาบและเวทมนต์ผมว่าเรื่องนี้น่าจะชอบกันมากๆเลยกับ The Witcher นะครับในซีซั่นสองก็ต้องดูซีซั่นแรกก่อนแหละซีซั่นแรกอะต้องกั้นใจดูนะถ้าใครยังไม่ได้ดูซีซั่นแรกเนี่ยต้องต้องตั้งใจดูสักนิดนึงตั้งใจดูสักนิดนึงเพราะว่า เนื้อเรื่องมันเล่างงจริงๆมันเล่างงจริงๆมันเล่ามันเล่าสลับไทม์ไลน์เลยอ่ะมันไม่ได้เล่าแค่ผ่านตัวละครอ่ะปกติซีรีส์มันจะเล่าแค่ผ่านตัวละครมันอันเนี้ยมันสลับไทม์ไลน์เลยเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าไอ้แกรอลตอนเนี้ยมันมันมันเด็กหรือมันโตมันตอนมันตอนอายุกี่ปีนะฮะเพราะว่าไอ้ตัวพวกเผ่า Witcher เนี่ยมันมันจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีอายุยืนยาวมากกว่ามากกว่ามนุษย์ปกตินั่นเองนะฮะก็เลยให้เราได้เห็นพัฒนาการของของแกรอลที่มันไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก้าวกระโดดเท่าไหร่นะฮะผ่านช่วงระยะเวลาที่มันอยู่ๆมันพาดมาเป็นสิบปียี่สิบปีอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยดูแล้วจะงงๆนิดนึงในภาคแรกนะครับส่วนในซีซั่นสองเนี่ยเราดูแล้วเราจะเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยแล้วก็ให้เราได้เห็น เห็นความสัมพันธ์ของตัวละครทั้งสามตัวเออความสัมพันธ์ของตัวละครทั้งสามตัวเห็นว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครอะไรเพิ่มเข้ามามีความตื่นเต้นอยู่ในเรื่องเพิ่มเข้ามาถ้าเทียบกับซีซั่นแรกซีซั่นที่สองอดหลับอดนอนดูจะสนุกกว่า เอองี้ดีกว่าซีซั่นแรกไม่ต้องอดหลับอดนอนดูก็ได้เพราะว่ามันดูยากนะฮะมันดูเข้าใจยากแต่ว่าซีซั่นที่สองเนี่ยมันจะเป็นต้องอดหลับอดนอนดูให้มันจบไปในในตอนนั้นเลยนะครับเพื่อที่ตัวเราเองเนี่ยจะได้ดูแล้วก็ปฏิดประต่อเรื่องราวแล้วให้มันจบซีซั่นเนี่ยภายในระยะเวลาที่มันเร็วที่สุดนะฮะนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะพูดถึงใน The Witcher ซีซั่นที่สองนี้นะครับถ้ายังไงถ้ายังไงเนี่ยใครไปดูแล้วคิดเห็นอย่างไรก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะเดี๋ยวผมจะตัดเป็นคลิปสั้นๆเอาไว้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel